อืมเยอะเหมือนกันเนาะ โอ้ตายตาย ก็ให้แต่ปลามาเยอะ
พรุ่งนี้จะยืนกินนะคะ
เออ
โอ้เยอะมาก
ตายตาย นั่นแหละ เราไปกินที่ห้องกันเหรอ
ไปกินที่ต้องกินที่ห้องอะไร
เออ ซื้อไปนะ
นี่ แกเอาแกประมาณสองสามวันอะ
Thank you.
ต๊อกบกกี นี่ไง
ทำไอ้นี่โอน
นี่ถ้าว่าอยากอยากเย็นก็คือเปิดแอร์นะ
เปิดแอร์เหรอคะ
เออเปิดตรงนี้ไง
เปิดแอร์เลยเจ๊เจ๊
โอ้เปิดแอร์ค่ะเปิดแอร์ มันจะที่ปิดแอร์แล้วก็ ต้องแกะจะได้ชิม ชิมกันค่ะ
อุ้ย
อืมพี่แอนชอบกินแบบนี้
ไม่ใช่ลองชิม
ไม่ใช่
เหรอ
คือเราจะกินอาหารพื้นพื้นพื้นไอเนี้ย
แต่อร่อยนะ อร่อย
อ่ะ
แม่
อ่ะแม่เอาเก็บไป อ่ะ แจกกันคนละอันคนละอัน อ่ะชิมสิผ่านไหม
หมอน
ยังร้อนปะ
ชิมมั่ง ชิมมั่ง
เอาปลาแผ่น
ปิดปิดปลาเพน
ยังร้อนปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่ามันหวานแล้วก็เผ็ดตาม
กินแบบเป็นแท่งเนี่ย
อืม
ว่ากว่านี้ไม่ ไม่หวานดิไม่หวาน
ที่เราไปกินไม่อร่อยนะแต่อันเนี้ย แล้วมันจะเลอะไหมเนี่ย ทำไมไม่เป็นยาขี้ป่ะ อืม
โอ้
เดี๋ยวเราระวังใส่เสื้อนะ
อืม มาแล้ว
อืมนี่ไง
น้ำ
มาแล้ว
อร่อยนะ
อร่อยเหรอ
อ่ะมันหวานแล้วก็เผ็ด
โยยเด้
ยอยแหละ
แม่นังแม่แม่แม่
เอาไป
อืม
นัง
แป้ง
มันคือแป้ง
บอกแล้วว่าแป้งเพ่แล้วก็กี
นะ
คือว่ามันเชื่อมยังกินรอยว่าล่ะ
เออมันเออมันเชื่อมันเพื่อมันเชื่อพรุ่งนี้พรุ่งนี้
มันก็ได้รู้ไปว่าจะได้ไม่ต้องซื้ออีก
ต๊อกบกกีก็
เป็นไงพี่แอน
คือเรากินมากี่รอบก็ไม่ไม่ชอบไง
อืม
มันไม่เหมือนกันสักที่นะ
ไก่ไม่ลองชิมไก่ต้องนี่แหละกับอาหารพื้นถิ่นของเกาหลีอ่ะ
ไม่ร้อนมากินแบบ แบบเนี้ยมันไม่ถูกปากเราหรอกแต่เราต้องได้กินดีกว่าเราไปกินที่
อืม
เมืองไทย
อืมอืม
อืม แต่ว่าอร่อย
อ่ะลองมาแป้งก็ได้นะอืมก็กินแป้งเอง
เหรอ อืม แล้วก็ชิมพร้อมวิว
แต่ไม่ได้กินทีอะ
อ่ะไก่มา
เฮ้ยหมดแล้ว
ได้อะไรนะอะไรอ่ะรู้ว่าเนี่ยต๊อกบกกีเหรออะไรพูดถูก
อรรถรส
นี่คือต๊อกบกกี นี่คือแป้งต๊อก